สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็ จะมาตัดยอดแตงโมนะครับ แตงโมรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สองนะครับ นี่ก็ตรงวันที่ยี่สิบ แปดนะครับ พฤษภานะครับสองห้า หกนะครับ ทางนู้นก็เป็นแตงโมรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นรุ่นแรกนะครับทางนู้น ก็ติดลูกแรกไปแล้วนะครับ แต่เหลือแต่รอเด็ดลูกออกนะครับ เราจะให้ลูกมันโตก่อนนะครับ เราถึงจะเด็ดลูกออกนะครับ แปลงนี้เราก็ จะมาตัดยอดนะครับ มันถึงเวลาตัดยอดแล้วนะครับ แตงโมก็กำลังยอดกำลังพุ่งกำลังเดิน นะครับกำลังจะ พอตัดยอดเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะตัดยอดแบบไหนยังไงนะครับ ขนาดไหนถึงพอตัดยอด ตัดยอดยังไงนะครับ มาดูการตัดยอดของเรานะครับ ตัดการตัดยอดของไร่แสนสุขของเรา หญ้าก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ นี่แปลงเรายังไม่ได้ขึ้นร่องนะครับนี่เราเรายังไม่ได้ขึ้นร่องนะครับ เราตัดยอดก่อนนะครับ เราถึงจะขึ้นร่องนะครับ เราต้องตัดยอดก่อน นะครับ เพราะว่าตัดยอดปุ๊บจะพึ่งให้แหนงเขาเดิน นะครับ ถ้าแหนงเขาเดิน เมื่อไหร่แล้วก็เวลาขึ้นร่องจะขึ้นยากนะครับ เราต้องตัดยอดเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการ ขึ้นร่องทันทีนะครับ เพื่อ จะได้ขึ้นง่ายนะครับ ไม่ขึ้นยากนะครับ นี่ก็มีหนอนลงเช่นกันนะครับ นี่ตรงนี้มียอดลอยลงอยู่นะครับ ลอยลงอยู่นะครับ มาดูดูดูเราจะตัดยอดยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมยอดเขาก็จะมา แบบพุ่งขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยอดเขาจะยืดขึ้นมาเหนือโคนนะครับ เห็นไหมครับ นี่โคนต้น นะครับโคนต้น แล้วก็จะมียอดพุ่งขึ้นมาเห็นไหมครับ จะมีมือนะครับ มีมือของเขา มีหนวดของเขานะครับ ตรงนี้ เราก็จะทำการตัดเลยนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดอย่างนี้เลยนะครับปั๊บเลย แต่นี่นี่แหนงเขาแหนงเล็กที่กำลังจะแตกนี่นะครับ พวกเราจะเอาแหนงข้างล่างนะครับ เราจะเอาแหนงข้างล่างนะครับ อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้เราก็ตัดยอด ตรงตรงนี้เลยนะครับ เราเราก็ว่าเขาให้เขาพุ่งขึ้นมานะครับ พุ่งขึ้นมาผิดปกติอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เราเราก็ทำการตัดเลยนะครับ ตัดยอดอย่างนี้เลยนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ เห็นนะครับ ยอดของเขาเราก็จะตัดออกมันจะมีมือนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเหมือนกัน เหมือนกันทุก เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมครับ ก็จะมี ยอดพุ่งขึ้นมา แล้วก็จะมีมือหนวดของเขาเห็นไหมครับ ก็จะมีหนวดของเขาตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยอดเขาจะพุ่งขึ้นมา เราก็ทำการตัดเลยนะครับ แล้วก็ตัดตัดใต้ตรงนี้นะครับ ตัดใต้ตรงหนวดของเขา มือของเขานะครับ ตัดเลยนะครับ นี่นะครับถ้ายอดถ้ายอดแตงยังไม่พอตัดเราก็จะเทียบเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้า ยอดอย่างนี้ยังไม่พอตัดนะครับเห็นไหมครับเขายังไม่พุ่งมาเลยนะครับยังไม่พุ่งขึ้นมา หรือเราจะตัดก็ได้นะครับขณะนี้ก็เด็ดให้เด็ดปลายเล็กๆตรงนี้นะครับ เด็ดปลายตรงนี้ออกไปเลยนะครับ เล็กๆถ้าบางทีเราถึงเวลาตัดยอดบางทีเราต้นขนาดนี้เราก็เด็ดยอดเอาก็ได้นะครับแต่ยังไม่ถึงเวลาตัดนะครับถ้าขนาดนี้นะครับยังไม่ถึงเวลาตัดแต่ ถ้าเราไม่ให้เสียเวลาไม่เราไม่ย้อนกลับมาตัดก็ได้นะครับเพราะว่าต้นอื่นเขาพอตัดไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่พอตัดนะครับตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับยังไม่พอตัดนะครับเพราะว่าเขายังไม่มียอดพุ่งขึ้นเลยถ้าถึงเวลาปุ๊บยอดตรงนี้นะครับตรงปลายนี้เขาจะพุ่งขึ้นมาสูง ผิดปกตินะครับเหมือนตัวนี้ครับเห็นไหมครับดูตรงนี้ เห็นไหมครับเขาก็มียอดพุ่งให้เห็นเลยเห็นไหมครับยอดของเขา ยอดพุ่งขึ้นมาเห็นไหมครับนี่คือแตงพอตัดยอดนะครับ เขาจะเราก็ตัดตรงที่ยอดที่พุ่งขึ้นมานะครับให้ตัดเลยนะครับ นี่ครับก็จะพุ่งขึ้นมาปุ๊บเราก็ตัดตรงนี้เลยนะครับ การตัดยอดนี่ตัด ง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆดูง่ายๆนะครับ ที่ยอดพุ่งขึ้นมาเราก็ทำการตัดเลยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้ก็พุ่งขึ้นมาเช่นกันนะครับตรงนี้ ขนาดนี้ก็ตัดได้นะครับเพราะว่าเขามียอดพุ่งขึ้นมาแล้วเหนือทำเหนือจากโคนต้นนะครับเห็นไหมครับก็จะมี ยอดพุ่งขึ้นมา แล้วก็ทำการตัดนะครับ วันนี้อากาศก็เย็นแดดไม่มีนะครับ พยายามตัดตัดตอนเช้านะครับ ตัดตอนเช้า เพื่อยอดแตงเขาจะแห้งนะครับ ยอดแตงตรงปลาย ปลายตรงนี้นะครับเขาก็จะเหี่ยวแห้ง นะครับมันก็จะดีนะครับ เห็นไหมครับ มันก็มีแหนงกำลังเริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะครับ ยอดแตงนี่ก็อวบนะครับอวบใหญ่นะครับมีมีหนวด ขึ้นมาแล้วก็มียอดพุ่งขึ้นมาแล้วตัดเราจะตัดนะครับตัดตรงนี้ ก็ได้นะครับตัดตรงนี้ เราจะตัดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะตัดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ยอดใหญ่ ดีนะครับแตงนี่ครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล็งมากนะครับถึงเวลาตัดยอดแล้วก็เดินเอาตัดเอาตัดเอาเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าตามที่เป้าหมายวางไว้นะครับเดี๋ยวดูให้ดูคนที่เขาตัดจริงๆนะครับเพราะว่าผมเมื่อกี้ผมสาธิตที่ดู คนที่เขาตัดเร็วๆดูนะครับเขาตัดเขาก็ไม่ได้พิจารณาอะไรเยอะ นะครับ นะครับ นี่นะครับการตัดยอดนะครับ ก็จะกะเอาเลยนะครับตัดไม่จำเป็นต้องอันนี้มากมายแต่ก็ให้มียอดพุ่งขึ้นมานี่ถึงเวลาตัดนะครับ ถึงจะใหญ่ยาวแค่ไหนเขาก็ตัดเอาไปเลยนะครับ ตัวไหนที่ว่ามันพุ่งสั้นๆเราก็กะตัดเอาเลยก็ได้ครับไม่เป็นไร เห็นไหมครับตัดเร็วนะครับฝีมือตัดประจำทุกปีนะครับ แตงโมนี่เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยใส่แต่แค่รองพื้นนะครับตั้งแต่รองพื้นมาแล้วก็ ไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่อีกเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดยอดนะครับ เราดูเหตุการณ์กันก่อนนะครับเราอาจจะ ตอนที่เราไถขึ้นร่องนะครับเราอาจจะหว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยข้างๆนะครับ แล้วเราก็จะทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับนี่เพราะว่าเราตัดยอดปุ๊บนี่เราก็ต้องรีบ ไถขึ้นร่องทันที นะครับ หว่านปุ๋ยไถขึ้นร่องนะครับเพื่อ จะ กำจัดหญ้าไปในตัวนะครับ เห็นไหมครับไอ้ไอ้ตัวไหนก็ยอดยอดเขาพุ่งไปอย่างยาวแล้วนะครับที่เตะแขนงไปแล้วเห็นไหมครับ นี่แขนงเขา แขนงเขามีสองแขนงนะครับตัดไปยาวไปแล้วนะครับ ถ้ามีกรณีมีต้นแตกอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เพราะว่าแตงมันงามเกินนะครับบางทีมัน ได้น้ำได้ฝนได้อะไรนะครับเห็นไหมครับยอดตรงที่ที่เราตัดนะครับตรงนี้ที่เราตัดก็จะมียอดพุ่งมาสองอันแล้วยาวแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเราให้มันยาวเกินใช่ไหมครับเวลาเราไถไถนะครับขึ้นร่องนะครับก็จะทับยอด แตง นี้ตรงนี้นะครับ ยอดตรงนี้นะครับ เราพยายามจะให้ พยายาม รีบไถขึ้นร่องให้เร็วๆนะครับ ระยะห่างของต้นเราก็ประมาณ วันนี้เราปลูกถี่นิดหนึ่งนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนสี่สิบนะครับ อันนี้ยอดมันก็อาจจะ งามเกินนะครับงามเกินมันก็เลย นี่เหี่ยว ทีนี้นะครับไงก็ติดตามแปลงของเรานะครับเพื่อ ว่าเราปลูก ก่อนฤดูการทำนาปลูกช่วงฤดูฝนจริงๆจังนี้จะเป็นยังไง จะ ประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ จะได้เก็บผลผลิตไหมนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ